เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวเส้นทางนะคะ บนเกาะสีชังแห่งนี้นะคะ โดยเส้นทางที่เราจะทำการรีวิวนะคะ ก็คือเป็นเส้นทางที่เริ่มจากเกาะสีชังนะคะ คือเราลงเรือมาปุ๊บใช่ไหม
ท่าเรือท่าเรือ
เราก็เออเราเราลงเรือแล้วก็มาขึ้นท่าเรือที่เกาะสีชังเนาะแล้วเราก็จะรีวิวตั้งแต่ตรงเนี้ยท่าเรือเกาะสีชังนะคะ ไปยังปารีฮัทรีสอร์ทนะคะ ซึ่งปารีฮัทรีสอร์ทเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่เราพักอยู่นะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนสามารถเดินทางด้วยอะไรได้บ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะ ถ่ายเขาก่อน นี่
เออ
เกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไปไหม
ไปค่ะ
อ่าไปมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้นะคะเราสำหรับเราสองคนนะคะ เราก็เช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ่า
ไปแล้วค่ะว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลย ว้าว นี่นะคะป้าย Welcome to สีชัง Island นะคะ เย้ ซึ่งเกาะสีชังเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตอนนี้เขาเป็นเทศบาลแล้วนะ เทศบาลตำบลเกาะสีชังนะคะ
เขาเป็นอำเภอแล้ว
ไม่ตรงนี้คือเป็นเทศบาล แต่จริงๆคือเป็นอำเภอเกาะสีชัง
อ่า
จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีนะคะ ก็จะมีคนดูแลเส้นทางให้นะคะโบกรถ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
เราจะเป็น
ก็อยากให้ทุกคนขับระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะเส้นทางมันก็จริงๆถนนมันดีแหละ แต่ว่ามันเป็นขึ้นเนินนี่เห็นไหมก็จะมีเจ้าหน้าที่อีกจุดหนึ่งเนาะเขาก็จะคอยบอกอยู่ว่าถ้ามา ถ้าสวนเลนมาก็คือให้ชิดทางนู้นนะ เดี๋ยวมันจะมาชนทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดือนนี้เนินนี้ออกจากอ่ะ
อ่าคราวนี้เราก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะพอขึ้นเนินมาแล้วเนาะไปจ้า มาดูกันจ้ะ
แหม เนินเมื่อกี้อ่ะขึ้นมาปุ๊บต้องหักซ้ายนะ เพราะว่า มันต้องดูรถทางขวาด้วย
อืม
มันจะมีรถออกมาจากศาลเจ้าอ่ะ
อืม
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่อ่ะต้องระวังด้วย แล้ว
ค่ะเมื่อกี้เราก็บนเกาะนี้เนาะก็จะมีพวกไปรษณีย์นะคะ
ยังเลยเห็นแล้วเหรอไปรษณีย์อ่ะ
ฮะ
เธอไวจังเลยเธอรู้ได้ไงมีไปรษณีย์
ก็เมื่อกี้ผ่านมาแล้วที่เธอคุยไงเออ
อ้าวเหรออ๋อโอเค นี่ใช่ไหมไปรษณีย์ ตรงไหนนะไปรษณีย์
อยู่ด้านซ้ายมือ
<laughs> นี่ก่อนเจอนี่ก่อน
อันนี้นะคะ อันนี้คือคลาสสิกมากดู เป็นสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเกาะสีชังจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าการอำเภอนะคะ เห็นไหม แล้วอันนี้ก็คือกำแพงเขียวๆนี้นะคะ
นี่
เราจะเห็นว่าเป็นโรงพยาบาลเกาะสีชังค่ะ ก็จะเห็นผู้คนนะคะขับมอเตอร์ไซค์นะคะ อย่างสนุกสนานนะคะ ก็จะมีตลาดเนาะ จริงๆ ถ้าไม่มองด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็ไม่คิดว่าตรงนี้คือบนเกาะนะคะ ก็คิดว่าเราขับอยู่หมู่บ้าน
<laughs> ที่เกาะที่เกาะสีชังเป็นอำเภอที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะ
ค่ะ โอ้ว้าว
ต้องบอกเขาก่อน มีพวกฝงพวกแฟดนะส่งนะ
ก็อ้วนก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
บอกตอนไหนจ้า
ก็ก็อ้วนมีไมค์ปะ
ไม่มีจ้า
เอาไม่ได้เปิดไมค์เหรอ
อ๋อเปิดแล้วจ้าแฟดนะเพิ่งเปิดจ้า
อ่าทีนี้เขาก็ได้ยินไง นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้างหน้าเราก็จะเห็นเป็นธนาคารกสิกรนะคะ เห็นไหมมีธนาคาร มีตลาดสดด้วย จ้า ไปเลยจ้า
บอกกันสิค่าเช่ามอเตอร์ไซค์เท่าไหร่
อ่าสำหรับค่าเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ที่เราเช่ามานะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ คิดอยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะประมาณเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
สองร้อยห้าสิบบาท
เออเจ็ดแปดชั่วโมงก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท
อืม แต่ถ้าเช่าเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะคิดชั่วโมงละหนึ่งร้อยนะ
อ๋อว้าวนี่ไงมีเซเว่นด้วยค่ะที่สำคัญไม่อดตายแล้วสำหรับคนที่
มีเซเว่น
โอ้ยโอ้ย สำหรับ
คนที่อะไรงบน้อย
สำหรับคนที่ไม่ใช่เออมีงบน้อยด้วยหรือว่าเออแพ้อาหารทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบชีวิตฉันต้องการเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ความจริงอาหารอาหารข้างบนก็ไม่แพงนะ
หาเซเว่นไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ อาหารร้านอาหารข้างบนก็ไม่ได้แพงนะคะก็เหมือนกับบนฝั่งแหละ มันก็คืออาหารทะเลอ่ะมันก็ราคาอาหารทะเลเนาะ
ความจริงเรามากินแล้วร้านเจ๊อะไรนะเจ๊หน่อง
อ่าเมื่อกี้เราก็ไปชิมมาแล้วจ้ะที่ร้านเจ๊หน่อยริมทางนะคะเดี๋ยวคิดว่าน่าจะผ่านแหละ
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อย เจ๊หน่อยริมทางอยู่ริมทางจริง
ร้านเจ๊หน่อยอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ
เลยเซเว่นมาปุ๊บก็เลาะซ้ายมาเรื่อยๆ เลาะซ้ายมาเลย
เฮ้ยระวังระวังระวังเจ๋ง
เห็นแล้วจ้า
นี่นะจ๊ะนี่จ้ะอันนี้ก็จะเริ่มเข้าชุมชนละ ก็ให้ขับกันระวังหน่อยเนาะ
ไหนนะตรงไหนนะก็แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอ
จ้ะอันนี้นะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะ
เลยมาแล้วใช่ไหม
ก็เราสามารถเลือกสรรได้ยังไม่เลยจ้ะ
อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวก็มี
มาหาอะไรละมั้ง
เนี่ยร้านผลไม้ก็ยังมีเลย นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว กลิ่นหอมมาก นะจ๊ะ นี่ก็ร้านส้มตำซ้ายมือเป็นร้านส้มตำ
นี่นะนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม ซ้ายมือตรงนี้
อ่านี่ค่ะร้านสีฟ้าๆนี่คือร้านเจ๊หน่อยริมทางนะคะ
ไม่ใช่ดอกไม้ริมทางแต่เป็นเจ๊หน่อยริมทาง
ใช่ ก็จะดู ดูแล้วจะรู้สึกว่าทุกคนก็จะขับมอเตอร์ไซค์กันขมักเขม้น <laughs> ใช้คำว่าขมักเขม้น
ตรงนี้เป็นเขตชุมชน
ใช่
นะเป็นหน้าหาด
จ้ะอันนี้ก็เป็น สถานีตำรวจนะจ๊ะ
ความจริงถ้าใครไม่เช่ามอไซค์ก็ได้ก็มีรถสองแถวนะ
เออใช่นี่ไงมีรถสองแถวสวนมาหรือสกายแล็บก็มี
ก็ราคาก็แล้วแต่เหมา
จ้ะ สำหรับการเดินทางไปที่พักของเราหรือปารีฮัทรีสอร์ทนะคะก็คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกแล้วว่าที่ปารีฮัทรีสอร์ทเขาจะมีรถมารับนะคะแต่ว่าจะมีรอบตอนบ่ายโมงสี่สิบเนาะจากท่าเรือไปรีสอร์ท
อืม อืม
แต่ถ้าใครอยากจะแว้นมอเตอร์ไซค์เหมือนเรานะคะก็ สามารถเช่ามอเตอร์ไซค์กันได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
สบายสบาย
เนินค่อนข้างจะยาวอยู่นะคะ ขึ้นเนิน
เดี๋ยวปล่อยเข้าไปก่อนปล่อยรถขยะไปก่อน
เออมันเหม็นนะตามรถขยะ
เหม็นแล้วประเด็นเราคือเราแซงไม่ได้ด้วย
ใช่ เอาตรงนี้แหละกำลังดี
อ่า แล้วที่ปารีฮัทก็จะมีอะไรนะรถมาจากปารีฮัทมาส่งที่ท่าเรือตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
ใช่
ก็อีกรอบหนึ่ง
นี่ไงเห็นป้ายละ
อืม
ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ ใครมา เพราะว่าปารีฮัทอะค่ะ จะมีป้าย ตลอดทางนะ
ไม่อะ
จะสังเกต ป้ายบอกทางตลอด
แว้นดีชิบหาย แต่ความจริง เราเช่ามอไซค์ดีที่สุด เพราะว่ามันสะดวกเราไปไหนก็ได้
อืม
ดีที่สุด
นี่ไง อันนี้คืออะไร อ้าว อ้าว อัสดา อัสดาง
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
นี่ไงว้าว
อ๋อมีนี่ก็นี่ด้วย
นี่ใครอะ
ขอนะทวุฒิ
ป๋อกับอะไรนะ
พิมพ์
ขอโทษนะคะ เออ ครีม นี่ไง
ครีม
นี่นะคะ เรามาหาสายชนแป๊บนึงเนาะ
ถ้าใครจะไปเยี่ยมชมก็ได้นะครับราคาห้าสิบบาท
เยี่ยมชมเลยนะเดชน์ <laughs> ไม่ใช่นะคะ
เยี่ยมชมที่พักถ่ายรูป
นะจ๊ะ ที่พักถ่ายรูป
ดู
อ่ะ compare นิดนึงค่ะ before
เหมือนไหม
แล้วก็ after
พยายามแต่งตัวมาให้เหมือนนะเนี่ย
ต้องทำท่าด้วย อันเดียวหนึ่งสองสองข้างสองข้างหนึ่งสอง action โอ้ว้าว
พอดีมีหลานชื่อเดช
หน้าเรียวเรียว
ใช่ไหม มีหลานชื่อเดชก็เลยเป็นน้าของเดช
อ๋อ เป็นน้าของน้องเดชก็เลยเป็นน้าเดชไง
เอออันนี้มัน อันนี้มันน้าเดช
ได้อยู่
เราเป็นน้าของไอเดช
จ้ะ นี่นะจ๊ะแล้วดูเส้นทางก่อนนี่ เอายาวอันนี้คือจุดแวะพัก
เดี๋ยวก่อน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 ใจเย็น ไป
เพื่อที่จะมาเจอ
มุกเราพอจะขำไหม
ณเดชน์ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไปไปต่อครับ
ไปต่อเลยจ้า
เฮ้ยอันนี้เป็นคาเฟ่หรืออะไร hotel เหรอ มา
Hotel Hotel
สไตล์โมร็อกโก
ใช่
อัดอยู่ใช่ไหมเนี่ยอัดอยู่ใช่ไหม
อาอยู่จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวโอขับมาตั้งนานไม่อัดเดี๋ยวจบเลย ไป ระยะทางจากท่าเรือมาที่ปารีฮัทก็ประมาณ สองจุดสอง กิโล ไม่ไกลนะครับ รถที่เช่ามาเขาก็เติมน้ำมันให้เต็มแหละ แต่ความจริงเขาคงคำนวณแล้วแหละว่า มันมันไม่ได้ใช้เยอะนะก้อยนะ
อืม
มันก็ขับแป๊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 บแล้วไม่ต้องเติมน้ำมันกลับด้วยนะเขาบอกสามร้อยเนี่ยคือรวมไปเลย
อืม
เออ อันนี้ก็ซ้ายมือน่าจะเป็น เขตของ อะไรส่วนบุคคล
เข้าสถานเหรออ๋อเหรอไม่ใช่เขตส่วนบุคคล
ไม่ใช่ส่วนบุคคลอะไรมากกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกมันมีลวดหนามด้วยแหละ
นี่ไงปารีฮัทนี่นี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็จะเห็นป้ายณเดชน์ตลอดอ่ะ
อืม
จำได้ไหมว่าณเดชน์ณเดชน์อ่ะแสดงเรื่องอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครจะ ดูละครเนอะ
เกเรื่องเกมร้ายเกมรัก
ว้า
คู่กับ
โอ้
ยาย่า
ฮะ นานเท่าไหร่แล้วเรื่องนี้
โฆษณานมากอ่ะดูหน้าณเดชน์ยังเป็นละอ่อนอยู่เลยอ่ะ
สิบ สิบปีได้เขาว่า
อะไรนะ
สิบปีได้
เออ
สิบปีพอได้เลย
เกมร้ายเกมรักก็คือณเดชน์ก็จะเป็นแสดง เป็นตัวละครชื่อสายชนนะคะ
อ๋อเหรอ
ยาย่าก็จะแสดงเป็นตัวละครชื่อนางฟ้า
เออ
นางฟ้าของสายชนอ่าเราจะเคยได้ยินคำนี้อยู่ช่วงนั้น
อ่ะ
นางฟ้าของสายชน
อ่ะ
เพลงประกอบละครก็จะเป็นเพลงทะเลสีดำ
อืม อืมไม่นานก็ช้า
ไม่นานก็เช้า
งั้นเขาเป็น อะไรนะน้าของอเดชแล้วเธอก็เป็น เป็นอะไร เป็นทุ่งหญ้าแล้วกันนะ ใช่ไหม
ก็จะเป็นนางสาวฟ้าไม่ใช่นางฟ้า
เขามีเล่นหลายเรื่องนี่นี่อันนี้ก็ใกล้หาด
นี่ไง
หาดถ้ำพัง
อันนี้ทางไปหาดถ้ำพังนะคะที่พักของเราก็จะใกล้อันนี้ตรงไปก็จะเป็น
ปารีฮัทแล้วมั้ง
ใช่เป็นปารีฮัทนะคะ
หาดถ้ำพังก็เป็นหาดเดียวที่มันมีที่เล่นน้ำได้อะบนเกาะสีชังอะ
ว่ายใครทำอะไรหล่น
เดี๋ยวค่อยเข้ามาดู
แต่ถนนถนนบนเกาะสีชังอ่ะถือว่ากว้างนะ
ก็กว้างแหละแต่พอมันจังหวะนี้นี่แหละ
เออ อ่านี่ไงปารีฮัทแล้วนะคะถึงปารีฮัทของเราแล้วเห็นไหม ปารีฮัทนะคะ นี่ไง เป็นที่พัก กระท่อมริมผานะคะ
ใช้วัสดุจากธรรมชาติ
ใช่
แล้วเส้นทางก็ดูธรรมชาติเหลือเกินนะครับ
ดูธรรมชาติก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะถ้าเลี้ยวเข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นถนน
อุ้ย
ก็จะเป็นมี หินมีกรวด
ถ้าใครกระเป๋าเยอะก็ต้องระวังหน่อยนะ เมื่อกี้เราก็เอากระเป๋ามาแล้วดูทุลักทุเลมากเลย
อืมใช่ค่ะต้องค่อยๆขับนะเดี๋ยวล้ม
ใช่ต้องค่อยๆขับอะถ้า เรามันสายแว้นเลยนะเราขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่เด็กเลย
เด็กต่างจังหวัดก็อย่างนี้แหละ
อืม อืม อ้าวเธอไม่ดูกล้องเลยนะโอ้โห
ฉันก็ดูนี่ไง
ไป ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ทะเลสีดำ อันนี้เป็นรีสอร์ทที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งความจริงมันดังมาเป็นสิบกว่าปีแล้วแหละว่ามันก็จะเริ่มเก่าหน่อยแล้ว
อืม แต่เมื่อกี้เขาก็เริ่ม
แต่
แบบซ่อมแซม
เขาซ่อมมากกว่า คือเขาเหมือนกับมันก็มีที่พังก็ซ่อมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ทำเพิ่มหรอก
อืม
เพราะมันใช้ไม้ไผ่ใช้อะไรทำจริงๆนะ อันนี้ความจริงมันมีหนังอีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ใครเกิดทันหรือเปล่า ชื่ออะไรนะ บุงงาลาตีถ้าเป็นถ้าเป็นหนังสือนะวิลเลียววาลินเขาเขียน
อืม
แต่ถ้าเป็นหนังชื่ออะไรไม่รู้มีสองภาคอะ ปืนใหญ่จอมสลัดจำได้แล้ว
อืม
มีพวกอนันดา บลิงแฮม
พระเอกชื่อ พระเอกที่แสดงตัวเป็นละคร
ปาลีชื่ออะไรสักอย่างนะ
ปารีใช่ปารี
แล้วก็มี ติ๊กเจษฎาพร มีอะไรอย่างเงี้ยดาราดังๆนะมีสองภาคด้วยแต่ก่อน
สองภาคเลยเหรอ
ใช่แต่ก่อนสองภาคเลย แต่เขาบอกว่ามัน
ฉันทันไหม
ก็ไปดูอยู่แหละแต่ลืมไปเพราะว่าความจริงหนังมันไม่ค่อยเท่าไหร่หนังสือเขาบอกมันดีกว่า นี่ถึงละถึงละ
อืม นี่ไง ตอนนี้นะคะเราก็เข้าเขตนะคะ รีสอร์ทนะคะปารีฮัทรีสอร์ทนะคะ นี่ไงเห็นเห็นทะเลไหมปารีฮัทรีสอร์ทนะคะ ฉายากระท่อมริมหา
มา
มีน้ำและฟ้าเป็นเพื่อนนะคะ นี่คือคอนเซปต์ของรีสอร์ท
คอนเซ็ปต์ของรีสอร์ทฟรา
มีน้ำข้างหน้าไงฟ้าโอ้โหนี่ไงฟ้า
ฟรี ชิงเลย
เป็นเพื่อน อ่า ก็
อ่ะ
ว้าว
ปิดกันหน่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อ่ะให้ดูป้ายก่อนเนี่ย ถึงแล้วป้าย ปารีฮัท
ปาริฮัทนะคะ
แป๊บนึงอ่ะโอเค
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเส้นทาง ระหว่างท่าเรือมาที่ปารีฮัทรีสอร์ทของเรานะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ขับได้ขับได้ลองดูค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราขอจบการรีวิวเส้นทางเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับ บรรยากาศภายในรีสอร์ทนะคะ ทุกถ้าทุกคนอยากเห็นนะคะว่ามันสวยเหมือนที่เขาร่ำลือหรือเปล่านะคะ สามารถไปชมคลิปเต็มๆของเราได้ที่ช่อง Channel เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะ หรือเพจ เฟซบุ๊กนะคะ เจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนเช่นกันนะคะ แต่ยังไงนะคะสุดท้ายนะคะ และท้ายสุดนะคะ ก็อยากจะขอรบกวนนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ของเราด้วยนะคะ ได้สักสิบไลค์ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว